สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาก่อนอื่นต้องฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปนะคะ พี่ขาและก็หาของดีๆเด็ดๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาสำหรับองค์นี้จ้าองค์นี้นะคะ พี่ขาจะเป็นตลับสีผึ้งจ้ะพี่จะเป็นตลับสีผึ้งค่ะ พี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะนะคะพี่ตรงด้านหน้าจะมีเหรียญอย่างนี้นะคะเหรียญนั่งพานค่ะพี่หลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ สภาพข้างๆก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ค่ะพี่ขาด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างนี้นะคะ พี่สวยงามมากค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ ด้านในจะมีพระอย่างนี้เลยค่ะ พี่สวยงามมากแล้วจะเป็นสีผึ้งสีเขียวตามภาพเลยนะคะ ตลับนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิม แต่หนูไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรนะจ๊ะพี่ดูกันเอาเองนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ พี่จะมีรอยจานจ้ะแต่ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะ พี่นะคะตามภาพนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่พระเอกของงาน เป็นมีด มีตลับเดียวนะคะ พี่ได้มาตลับเดียวตลับเดียวนะคะ พี่แล้วก็ไม่มีนะคะ พี่หมดแล้วหมดเลยนะคะ พี่ไม่มีแล้วค่ะ พี่เป็นตลับไม้ค่ะ พี่มีตลับเดียวใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ พี่ นะคะ พี่ด้านในก็จะมีมีดอย่างนี้แหละค่ะ พี่มีสมเด็จ เป็นสมเด็จเป็นสิ่งนะคะ พี่แล้วก็มีตะกรุด3ดอกมีมีดชุดนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่สวยงามมาก แล้วจะบอกว่ามีอันเดียวนะคะ พี่ไม่มีแล้วค่ะ พี่มีอันเดียวอันสุดท้าย ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะ พี่ขาคนที่โทรทีหลังค่อยว่ากันนะคะ พี่ว่ามันไม่มีแล้วค่ะพี่ขานะคะ สนใจยังไงรีบโทรมาหาหนูได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะนี่ค่ะพี่เป็นมีดอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิม พร้อมสีผึ้งพร้อมตลับไม้อย่างนี้นะคะ พี่ขาสวยงามมากค่ะพี่ 1,500 บาทจ้า ส่วนเล่มนี้จะพี่เป็นมีดขุดว่านจ้ะเป็นมีดขุดว่านนะจ๊ะพี่จ๋าเล่มนี้ค่ะสวยงามเหมือนกันค่ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่จะเขียนพศด้วยนะคะพี่แต่มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่นะคะ พยายามขูดๆถูๆให้นะคะพี่ว่าเพราะว่า ด้วยความที่เก่านะคะพี่ด้วยความที่เก่าแล้วก็มองยากแต่อันเนี้ยเขียนพศไว้ด้วยค่ะพี่เนี่ยจะเห็นเลขลางๆค่ะพี่จะเห็นเลขลางๆนะคะพี่ค่ะต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่จะเห็นเลขลางๆแต่ด้วยความที่ว่าเก่าจะมองยากนิดนึงค่ะพี่ลองสังเกตดูตรงนี้นะคะพี่ลองสังเกตดูตรงนี้จะเขียนพศอยู่แต่เก่าจริงค่ะพี่เก่าจนสนิมติดมือแม่ค้าแล้วค่ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ามีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้ะ แป๊บนึงจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นปิดตาจ้ะพี่ ปิดตานี่แม่ค้าขอไปที่600 บาทนะจ๊ะพี่มีตะกรุดมีหมากแล้วก็มีอะไรเนี่ยผ้าอะไรเนี่ย พร้อมกรอบแถมห่วง ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาองค์นี้จ้ะพี่ปิดตาตะกรุดแล้วก็หมากเนี่ยอยู่ในกรอบรวมกันอย่างนี้ค่ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดคู่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษคู่อันนี้จะ เจ้าของบอกว่าเป็นเนื้อทองฝาบาทแต่หนูเองก็ดูไม่เป็นหรอกนะคะพี่นะคะได้มา2อันอันนี้1ดอกอันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว มีรอยจานเหมือนกันอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะดอกที่1ค่ะพี่600 บาทจ้ะให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวบอกว่าดูเร็วไปพลิกเร็วไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยค่ะพี่ หนูก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่หนูเป็นคนเร็วค่ะพี่การพูดการจาหนูก็พูดเร็วนะคะพี่ขาแล้วขายของหนูก็ปุ๊บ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 ปั๊บก็พลิกค่ะพี่ช้าไม่ได้ค่ะพี่ช้าแล้วมันยังไงเราเป็นคนเร็วแล้วเรามาทำช้าๆตัวเราเองเราก็ขัดใจนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนดอกที่2ก็เหมือนกันกับพี่ขานะคะ600 บาทจ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ขานะคะที่เบอร์โทร0840659180จ้ะ นะคะพี่หลวงพ่อพิษดอกที่2 600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมเป็นงานะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เป็นงานะคะพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ขาสำหรับมีดสาริกาเล่มเล็กเล่มนี้ค่ะพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากค่ะพี่ก็ไก่ล้านตัวไปเลยจ้ะพี่จ๋านะคะพี่เป็นงานะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ามีดสาริกางาหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่เป็นตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาทั้งหัวทั้งหางจะเป็นเกลียวอย่างนี้นะคะส่วนอันตรงไอตรงกลางๆจะมีรอยลงทองหน่อยๆค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะ จะเป็นสร้อยพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทพอค่ะนะคะ พี่คุ้มมากคุ้มจริงๆคุ้มไม่จะคุ้มยังไงล่ะคะพี่นะคะเป็นสร้อยแล้วก็มีตะกรุดนะคะพี่มีตะกรุดเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะตะกรุดแล้วก็มีเม็ดขั้นกลางอย่างนี้นะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาสำหรับสร้อยพร้อมตะกรุด ถูกแล้วแหละสำหรับสร้อยพร้อมเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเส้นนี้นะจ๊ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นหลวงพ่อป่าน จะเป็นหลวงพ่อป่านด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเป็นแค่อย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาท อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อป่านด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่เป็นหลวงพ่อป่านนะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเลยนะคะพี่0840659180ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนปูทิมค่ะพี่เก่ามากค่ะพี่มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่เหรียญพ่อกันนี่มองยากหน่อยนะคะเดี๋ยวทูไทยๆกัน <laughs> มองยากนิดนึงนะคะพี่ดูความเก่าดูดิคราบติดมือเลยค่ะพี่พยายามให้พี่ได้มองเห็นข้างในกันนะคะพี่บางทีหนูก็เช็ดบ้างนะคะเพราะว่าคราบ มันมาเป็นแบบหยักใยมาเลยค่ะพี่เป็นคราบแบบคราบ ฝุ่นคราบอะไรนะคะพี่นะคะดูขนาดลบติดมือแม่ค้าเลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากพี่จ๋าสำหรับเหรียญพ่อกันจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะสมเด็จปากน้ำองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รูปหล่อพระเจ้าตากสินองค์นี้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่700 บาทมีตอกโค้ดด้วยนะคะพี่มีตอกโค้ดใต้ฐานด้วยนะคะพี่ตอกโค้ดตัวอะไรต่อเต่าตัวอะไรเนี่ยไม่รู้ต่ออะไรค่ะพี่ตอกโค้ดแต่รู้ว่าตอกโค้ดค่ะพี่ค่ะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่โต๊ะจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ ได้มาอีกแล้ว อันนี้ตัวที่1ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่เป็นพระง่างตาแดงๆอย่างนี้นะคะตัวที่1ค่ะพี่700 บาทจ้ะ ตัวที่1 700 บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระง่างตาแดงตัวนี้นะคะพี่ตัวที่1หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตัวที่1จ้ะ ส่วนตัวนี้ตัวที่2ค่ะพี่700 บาทเหมือนกันค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตัวที่2ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะพี่ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระง่างตัวที่2ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่อันนี้เป็นพระพุทธนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะไม่ทราบที่ค่ะพี่หนูขอเรียกว่าพระพุทธนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระรอดค่ะเหรียญพระรอดนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญพระรอดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญพระรอดองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าองค์นี้นะคะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาแร่บางไผ่ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรค่ะ600 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญพระพรหมค่ะพี่เหรียญพระพรหมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่มีห่วงให้ด้วยค่ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญพระพรหมองค์นี้นะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่ ไม่ใช่ปู่สุขเหรียญหลวงพ่อทองสุข ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่องค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดค่ะพี่มีรอยจานค่ะพี่600 บาทจ้ะด้านหน้าจะมีรอยแปะทองหน่อยๆนะคะ หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ขาสำหรับพระกิ่งองค์นี้ค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพระกิ่งองค์นี้ค่ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยง ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนี้ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาสำหรับภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดค่ะพี่ด้านหลังจะมี หลังยันอย่างนี้นะคะส่วนด้านหน้าจะฝังตะกรุดอย่างนี้แหละค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่500 บาทจ้ะ ขอโทษนะคะพี่ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะพี่ที่ลพบุรีนี่ครึ้มฝนมาเลยค่ะพี่ฝนตกลงเม็ด อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ